สวัสดีค่ะ ชื่อวรัญศิชาทรัพย์ประเสริฐค่ะเอ่อเป็นศิษย์เก่าของมหิดลค่ะ เรียนมหิดลตั้งแต่ปริญญาตรีตั้งแต่เอ่อรหัส สี่สิบสอง นะคะ ปริญญาโทรหัส สี่สิบเก้า แล้วก็ปริญญาเอกรหัส ห้าสิบหก ค่ะ จบคณะสาธารณสุขศาสตร์มหิดลค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นอาจารย์นะคะ อยู่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดชลบุรีค่ะ คงต้องเป็นความผูกพันตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วค่ะ ก็คือเราได้เข้ามาเรียนที่นี่ค่ะ ก็ รู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ ที่ได้เป็นศิษย์ของมหิดลค่ะ หนึ่งเลยก็คือเมื่อเราภาคภูมิใจในการที่เราเป็นมหิดลนะคะ ก็เริ่มภูมิใจตั้งแต่สถาบันก่อน นอกจากนี้นะคะ เพื่อนที่ที่เรียนอยู่ด้วยกันรวมถึงคณาจารย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์จากภาควิชาใดๆก็แล้วแต่ค่ะ คือทำให้เรารู้สึกรักแล้วก็ผูกพัน เพราะอาจารย์ทุกท่านรักเราเหมือนกับเหมือนเป็นลูกหลานหรือเป็นพี่น้องเนี่ยค่ะถ้าอายุใกล้ๆกับเราเนี่ยคืออาจารย์เขาจะให้ความผูกพันเราจนเราเรียกท่านว่าพี่ด้วยซ้ำอาจารย์เป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจารย์น่ะคืออาจารย์ทุกท่านจะใจดีกับนักศึกษามากค่ะ และเป็นไปได้คือ อาจารย์จะพยายามจำชื่อของนักศึกษาให้ได้ทุกคนค่ะ จนปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ที่ที่เรารักและเคารพเนี่ยก็เกษียณไปหลายท่านแล้ว แล้วก็เราก็ยังรักและเคารพท่านอยู่ค่ะ คาดหวังก็คงจะคาดหวังให้น้องๆรุ่นต่อๆไปอะค่ะ เป็นเหมือนกับเราที่ที่ เอ่อเอานำปณิธานของมหาวิทยาลัยอะค่ะ เอ่อมาใช้ในการทำงานในทุกๆในทุกๆด้านในทุกๆอย่างในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ในเรื่องของการ อย่างคณะของเราค่ะเป็นคณะสาธารณสุขศาสตร์ก็คือจะมุ่งเน้นที่ดูแลสุขภาพของประชาชนใช่ไหมคะก็ก็คืออยากให้มหาลัยอะค่ะฟูมฟักนักศึกษารุ่นใหม่ๆอะค่ะให้ให้คำนึงถึงจุดนี้ก็คือมองประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนส่วนของตนเองอะค่ะ ความสำเร็จของตัวเราเนี่ยก็คือการที่เราน่ะได้พัฒนาทั้งสุขภาพของตนเองนะคะของคนในครอบครัวและรวมถึงคนอื่นๆรวมถึงในฐานะที่เราเป็นอาจารย์ด้านสาธารณสุขนะคะก็คือเราก็คือต้องปลูกฝังฟูมฟักนักศึกษานะคะให้เขาเนี่ยจบไปเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ช่วยพัฒนาสุขภาพของประชาชนนะคะได้ต่อไปค่ะ อืมเคล็ดลับความสำเร็จในชีวิตก็คือก็คือต้องตั้งใจค่ะเราต้องพยายามค่ะแล้วก็คิดถึงคนที่จะได้รับประโยชน์จากเราในอนาคตก็คือเอ่อประชาชนหรือว่าคนไข้อะค่ะ สำหรับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่นะคะก็คืออยากให้ตั้งใจเล่าเรียนนะคะแล้วก็นอกจากศึกษาเล่าเรียนแล้วก็คืออยากให้เอ่อ เรียนรู้แล้วก็นำประสบการณ์ที่ที่เรียนที่มหามหาวิทยาลัยมหิดลนะคะนำไปใช้ประโยชน์นะคะ การที่ได้ได้มีเพื่อนหรือว่าได้มีคณาจารย์ที่น่ารักเนี่ยนะคะก็คือจะช่วยให้เราเนี่ยเรียนอย่างมีความสุขแล้วก็ เรียนอย่างประสบความสำเร็จได้ในอนาคตค่ะ